สวัสดีครับ ผมมีพระเครื่องสายใต้มาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับนี่เหรียญนี้นะที่หยิบมาให้เพื่อนๆชมพิจารณานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วาจาสิทธิ์นะครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ จังหวัดชุมพร เป็นเสมาพิมพ์ใหญ่นะครับ เสมาหน้าตรงครึ่งองค์ ออกที่วัดบางลึกปี 22 นะครับ เหรียญไตรมาส 2520 ผูกพันธสีมานะ วัดบางลึกนะครับ รุ่นนี้จะมีพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่นะ เหรียญนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สภาพสวยอยู่นะครับ ผิวบ้านๆผิวหิ้งๆเลยนะครับ ปี 22 ทันหลวงพ่อนะครับ แล้วปลุกเสกนานนะ ตั้งแต่ปี 20 นะครับหลวงพ่อสงฆ์ปลุกเสกนะครับ น่าเก็บมากๆเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับ สายหลวงพ่อสงฆ์สายชุมพรนะครับ พิมพ์ใหญ่เหรียญนี้นะ ผมเปิดไว้ 300 บาทรวมส่งนะครับ นี่เห็นไหมผิวบ้านๆเลยนะคราบตะกั่นดำๆพาไม่ได้ล้างเลยนะครับ ผิวบ้านๆผิวหิ้งๆแบบนี้นะ 300 รวมส่งพิมพ์ใหญ่นะครับ ปี 22 เหรียญไตรมาสด้วยนะครับ ใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ ลักษณะด้านหลังนะ หลังยัน 5 ลายเส้นเรียวเล็กคมแบบนี้นะครับ ข้างบนก็จะมีเลข 87 ไตรมาส 2520 นะครับ ก็เป็นพระเครื่องหลักร้อยทางใต้นะที่หยิบมาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับผมเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย